Hey guys, today I'm in my father's gardens, uh, dragon plants. There are many dragon plants in my father's garden, and today uh, I'm going to talk about him. I will tell you about his story. Um, remember is a sad story that I remember that last year I took a photo with my father, but this year I'm not because my father has uh, my father had passed away and I really miss him. Today I will talk about his story. This is my this is my mom.
My mom.
I will ask her. แม่
หือ
คิดฮอดพ่อบ่
คิดฮอด
ยามมาหน้าเด้
คิดฮอดคือกัน
ไผสิปลูกบักแก้วมังกรแทนพ่อ
บ่รู้
Uh, the thing that I that my father loved doing the most is uh, growing dragon plants, and here here is his garden, and I will take you to uh, other other garden. Okay, let's go. But first of all, I would like to argue that um, have you ever asked someone to stop smoking? Have have you have you ever asked someone to stop smoking? My answer is yes. ก่อนอื่นเลยนะคะ เราก็อยากจะมาถามทุกคนว่าเอ่อเคยขอร้องให้ใครเลิกบุหรี่หรือเปล่า คำตอบของตุ๊กตานะคะก็คือเคย ก็คือเคยขอให้พ่อเลิกบุหรี่นะคะ แต่ก็พ่อก็บอกว่าจะเลิกนะ แต่ Now I will take you to uh, the big garden, the, the big dragon plants garden that over there you see? Over there, there are lots of dragon plants. Yes, and I will talk about his story over there. Follow me. Here I'm arrived and I will start uh, talking. I will start talking about his story, and you keep watching my video. I will tell you everything. Uh, oh no, I will tell you the thing about him uh, when I tell him to stop smoking. What? What is his answer? I will tell you now.
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ตุ๊กตาก็อยู่ที่สวนแก้วมังกรของคุณพ่อนะคะ แล้วก็จะมาเล่าให้ เอ้ย แล้วก็จะมาแชร์ว่า เอ่อ เวลาที่ตุ๊กตาบอกให้พ่อเลิกบุหรี่แล้วพ่อตอบว่าอะไรนะคะ ก็คือตั้งแต่จำความได้เลย ก็คือแบบว่า ตั้งแต่ประถมเคยบอกให้พ่อเลิกบุหรี่ เวลาที่เห็นทุกทุกครั้งที่เห็นพ่อสูบก็คือบอกว่า พ่อ พ่อเซาสูบยาได้บ่ พ่อลูกเหม็น พ่อเซาสูบยาเด้อ ถ้าสูบกอกนี้แล้วเซาสูบเด้อ พ่อก็บอกว่า เออ เดี๋ยวสิเซาดอก ทีนี้เห็นพ่อสูบทุกครั้งก็บอกว่า ก็บอกแบบนี้ พ่อก็พูดแบบนี้ แล้วพอ เอ่อ คิด คิดข้อแลกเปลี่ยนขึ้นมาได้ก็คือบอกว่า พ่อถ้าลูกสอบได้ที่หนึ่งพ่อเซาสูบเด้อ พ่อก็บอกว่า ได้ คันลูกสอบได้ที่หนึ่งพ่อก็สิเซาสูบ แต่ว่า ก็ ก็สอบได้ที่หนึ่ง พอสอบได้ที่หนึ่งแล้ว พ่อก็ยังสูบอยู่ พ่อก็ยังไม่เลิก พอจบมสาม เอ้ย แล้วก็บอกพ่อว่า แล้วก็บอกใหม่ว่า พ่อถ้าลูกจบมสามพ่อเซาสูบเด้อ พ่อก็บอกว่าจะ จะเลิก ก็คือจบมสาม พ่อก็ยังสูบอยู่ แต่พอขึ้นมหก ก็บอกว่าพ่อถ้าลูกจบมหกพ่อเซาสูบเด้อ พ่อก็บอกว่าจะเลิก แต่ก็ยังสูบอยู่ อืม ก็เลยมีข้อแลกเปลี่ยนว่า พ่อเฮ็ดจั่งใดลูกสิเซา เอ้ย พ่อเฮ็ดจั่งใดพ่อจั่งสิเซาสูบยา คราวนี้พ่อตอบว่า ถ้าลูกสอบติด ถ้าลูกสอบติดคณะครุศาสตร์ เออ ก็สิเซาสูบ บัดนี้ก็เลยไปสอบคณะครุศาสตร์ ก็ติดจ้า ก็ติดบัดนี้พ่อก็ยังสูบคือเก่า บัดนี้ก็เลยถามอีกว่า พ่อยามใดสิเซาสูบ พ่อก็บอกว่า ให้ลูกเป็นครูก่อน ให้ลูกสอบครูติดก่อน จ้าพ่อ ก็คือตั้งเป้าว่าจะสอบติดครูให้ได้ แล้วก็ให้พ่อเลิกบุหรี่นะคะ แต่ว่า เอ่อ แต่ก็ด้วยที่บอกว่าสายเกินไป คิดว่าสาย มัน มันคงสายเกินไป เพราะว่าตอนเรียนปีหนึ่ง ขึ้นปีหนึ่ง เรียนได้ประมาณเกือบจบเทอมสอง แล้วพ่อก็เริ่มมีอาการป่วย ซึ่งอาการป่วยของพ่อเนี่ยจะพูดให้ฟังในคลิปต่อไปนะคะ เพราะว่ามันยาวแบบว่ามันอยากเล่ายาวๆอ่ะ คลิปนี้แค่ เอ่อ คำตอบที่พ่อตอบมาหลังจากที่เราบอกให้พ่อเลิกบุหรี่ เอ่อ คำตอบที่พ่อตอบมาหลังจากที่เราเลิกบุหรี่ พ่อก็มีข้ออ้างนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นตลอด แต่ก็พ่อก็ไม่เลิก จนสุดท้ายพ่อมีอาการป่วยแล้วก็ไปหาหมอ หมอก็ส่งตัวไปโรงพยาบาล ส่งตัวไปเรื่อยๆ จนถึงโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์แล้ว สุดท้ายเลยก็คือ เอ่อ สุดท้ายเลยก็คือ พบ พบผลตรวจว่าพ่อเป็นมะเร็งปอด น่าจะเป็นระยะลุกลามแล้ว แบบว่าระยะเกือบสุดท้ายนั่นแหละ เพราะว่ามันลามไปที่กระดูกจนพ่อปวดกระดูกจนทนไม่ไหว แล้วพ่อพ่อก็มีอาการไอมาหลายปี แต่พ่อก็ไม่ไปหาหมอ พ่อก็แค่ซื้อยาแก้ไอมากิน แล้วก็บอกว่ามันเป็นมันเป็นอาการแบบเป็นไข้เป็นหวัดอะไรแบบนี้ แต่พ่อก็ไม่ได้ไปตรวจจน จน เอ่อ ครั้งล่าสุดที่ตรวจเจอก็คือพ่อเป็นมะเร็งที่มันระยะลุกลามไปแล้วก็คือมัน มันก็นั่นแหละ เออ แล้วพ่อก็เสียในที่สุดระยะเวลาการรักษาประมาณแปดเดือน แล้วสุดท้ายพ่อก็เสีย เพราะการสูบบุหรี่ เศร้าอะ ค่ะ ก็อยากจะฝากให้ ก็อยากจะบอกฝากให้ทุกๆคนนะคะที่สูบบุหรี่ แบบถ้าคิดจะเลิกก็ขอให้เลิกนะคะ เป็นกำลังใจให้ เพราะว่า เอิ่ม เลิก เลิกเถอะค่ะ เพื่อคนที่คุณรัก เราไม่รู้ว่าโรค โรคร้ายมันจะเกิดขึ้นกับเราตอนไหน แต่ว่าเราสามารถเลิกบุหรี่ได้ ถ้าเราคิดจะเลิก นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าสูบบุหรี่มันเท่ตรงไหนอ่ะ แบบมันมีข้อดีอะไรทำไมคนถึงสูบ ค่ะ ก็แบบว่าอยาก อยากให้พ่อทุกคนนะคะที่สูบบุหรี่ในตอนนี้ก็อยากจะให้เลิกนะคะ เลิกบุหรี่ เลิกบุหรี่เพื่อตัวเราเองนะคะ รักตัวเองให้มากๆ เลิกบุหรี่เพื่อตัวเราเอง แล้วก็เลิกบุหรี่เพื่อคนที่คุณรักนะคะ ค่ะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สำหรับลูกๆที่ได้ดูคลิปนี้นะคะ ก็ฝากแชร์ไป เอ้ย ก็ฝากให้ไปบอกพ่อให้ไป ไปขอร้องพ่อนะคะ ให้เลิกบุหรี่ได้แล้ว บุหรี่มันไม่ได้ดีต่อสุขภาพเลย พูดอะไรก็เศร้า คิดถึงพ่อ พ่อน่าจะเลิกสูบบุหรี่ตั้งแต่ตอนที่หนูบอกตอนที่หนูเป็นเด็กอะ ไม่งั้นพ่อคงไม่จากหนูไปเร็วขนาดนี้ พ่อ พ่อจากไปตอนอายุตอนต้นเดือนเมษาเนี่ยค่ะ แบบอายุแค่ สี่สิบหก ปี The objective of this video is uh, to tell you to stop smoking for the person who love you and or for, for the person you love. Please stop smoking for your good health. Don't do like my father. He he didn't he didn't do the thing he loved much. He um before he died, he planned that he will grow more dragon plants, but he didn't do it because of his illness and he was dead finally. Okay, please stop smoking for the person you love and for the person who love you. Thank you for watching. See you next video. Bye.